เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าวันๆเราอยู่บ้านนี้ แต่เรายังมีกิเลสคือมีโลภโกรธหลงอยู่นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ วิธีการก็คือ สมมติว่าบ้านเรามีพื้นที่ขนาดนี้ เราปลูกมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง แล้วมะม่วงของเราก็เลยไปใน เขตของเพื่อนบ้านนะคะ เลยเข้าไปเยอะมาก แต่เรารู้สึก คิดว่าไม่เป็นไร เพราะเพื่อนข้างบ้านเรายังไม่ว่าอะไรนะคะ แต่ถามว่าทำไมเราถึงไม่ตัดล่ะ เราโลภใช่ไหม เราโลภว่ามะม่วงมันจะได้ออกลูกเยอะขึ้น หรือโลภเพราะว่าพื้นที่เรามีน้อย เราจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นจากพื้นที่ของข้างบ้านนะคะ อันที่สองก็คือพอเขาบอกว่าเขาไม่ว่าเขาคงไม่ว่าอะไร นั่นก็คือเป็นความหลงคิดในแง่เข้าข้างตัวเองนะคะ ก็คือเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง คิดเบียดเบียนผู้อื่น คือความคิดที่ไม่ถูกต้อง คือความคิดที่จะเขาเรียกว่าเป็นความคิดที่หลงนั่นเองนะคะ อันนี้พอ ถ้าเกิดเราคิดขึ้นมาได้อ๋อทำไมเราไปคิดแบบนี้เราคิดไม่ดีนี่นาที่จริงเราต้องสมควรตัดนะมะม่วงที่เกินไปบ้านเขาไปมากขนาดนี้ไปถึงหลังคาบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วใบไม้ที่ร่วงออกไปมันก็จะไปถูกข้างบ้านใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราเป็นคนแบบนี้นะเราก็เริ่มโกรธตัวเองนะคะ อันนี้จริงๆแล้วคำ ที่เป็นคำโลภกับการหลงเนี่ยนะคะ ก็สามารถเกิด ได้โดยที่ไม่มีคู่กรณีหรือคู่กรณีไม่รู้ตัว แต่บางกรณีโกรธนั้นก็จะมาจากคนอื่นเป็นส่วนใหญ่นะคะ โกรธตัวเองหลายๆคนมีน้อยมากนะคะ เราก็ลองมาสำรวจตัวเองว่าเรามีโลภโกรธหลงขนาดไหนนะคะ ลองดูค่ะขำๆก็ได้นะคะ